สวัสดีครับ ผมชื่อ Isamu อยู่เกม S.T.A.L.K.E.R. Clear Sky อยู่ EP 8 วันนี้มาหาดิวตี้ พี่ว่าไหมเอาละคุยกับดิวตี้กัน
Would you look at that? Where's your equipment, boy?
อ้าวพี่เป็นบอย
This is a dangerous place.
ว่าไง
You won't get far without a good suit and a decent weapon.
นาย
Monsters have gotten pretty nasty lately, so we'll be grateful for any assistance you can give us in fighting the zone.
โอ้โห ว่าไงเลย โอ้โห
If you want to make some cash, drop by the base and see the general. One of our squads is actually heading there right now. Stick with them and save yourself some trouble. Yes?
เอา อ๋อ เอาละ
What's new, Stalker?
แล้วก่อนนะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไม่อยากไปคนเดียว <laughs> ไปอยู่กับเพื่อนนะ ไปเกาะเป็นกลุ่มนะ เอาละเราก็อยู่เกาะเป็นกลุ่มนะ เดิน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  ต้องคอยระวังนะ มีตัวอะไรมาเปล่า ฮัลโหล
What was that?
โว้วมันตัวอะไรกันแน่ เดี๋ยวก่อน
Cross your fingers.
สวัสดีจ้ะ ไหนไหนนะ ตัวอะไรวะพุ่มไม้พุ่มไม้
There it is!
โอ้ โว้วโว้ว โอ้ เพื่อนโดนลากแล้ว ว้าว โดนลากเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ได้ปืนฟรีครับ โอ้โห ลากไปนู่นเลย เดี๋ยวขอไปฐานนะเนี่ย ฐานของ รอนเนอร์ก่อน เดี๋ยวไปดิวตี้ <laughs> ดิวตี้ ดิวตี้ ไม่ดิวตี้แล้ว ดิวตี้จะ
If you got something to say, say it.
เอาละ เหนื่อยเดิมเหนื่อยเลย พักก่อนนะ ต้องขายกระสุนแล้วปืน โอ้โว้โว้โว้ มีดุกด้วย มีดุกด้วย เสียง อันนี้เราต้องฟาร์มของละ ของเรา แทบจะไม่เหลืออะไรเลย อยู่ข้างบนนะ แบบน่าจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวค่อยๆไป แวะอัด แวะร้าน แวะคนในร้านก่อนนะ มีอะไรเปล่า <laughs> โอ้โห อยากจะขายแล้วน่ะ แวะปะ ขายปืนขายปืน ขายไปครับ โอเคตัวเราจะได้ไม่หนัก มีเปล่ามีเปล่า โอ้โห
I'm listening.
มีปะ โอ้ ขอทำก่อนนะ มี quest ให้เราทำด้วย มี quest เราแบบ เนี่ยต้องหาไอ้นู่นนี่นั่นนี่นี่ เกิดอะไรกันแน่ฮะ ยิงยิงยิงโจรยิงโจรยิงโจรไอ้พวกโจร น่ะโจร โอเคดิวตี้นะ พวกเรา โอ้โห
Sample this for me.
โอเคยิงยิง โอ้ โอ้ <laughs> แตกเลยอ่ะโอ้อะไรเนี่ย ไม่เห็นเข้าเรื่องเลยโอ้โห
I'm listening.
เหมือนเดิมเลย ต้องขายอยู่ดีอ่ะ แหน่ไอ้พวกโจร พวกโจรหน้าบาป <laughs> ไอ้พวกนี้ โอ้ยมันเดินถอยอะไรตรงนี้ไอ้นี่นี่ จะขายปืน กระสุนของ เดินอย่างอื่นไม่เป็นเดี๋ยวปืนยิงเลยเนี่ย <laughs> โมโหเลยอันนี้เราโมโหเลยไม่ไหวแล้ว อันนี้ยามา เอาละ ขอรับ quest หน่อย เอาละ
I'm listening.
โอเคคืนเอาละ ให้เราไป ตรง เดี๋ยวไปรับ quest เสริม quest น่าจะมี quest เสริมแหละ ใน quest เนื้อเรื่องยังไม่ดำเนิน quest เสริมก่อน เริ่มมีปะทะกันละแต่ละฝ่าย น่าจะ duty แน่ๆแต่เราต้องฆ่า bandit ไอ้ bandit ไอ้พวกโจร แก้แค้นนั่นแก้แค้นไอ้พวกโจร แหมปกป้องเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อน ยิงยิง ยิงยิง โอเค ฉันมาช่วยแล้ว เอาละ ไม่เป็นไรนะเพื่อน เอ้ยได้ปืนแล้ว เออ ได้สไนป์สักที เนี่ยเราต้องการอยู่ดีเลย
So.
โอ้โห แล้วก่อนเพื่อน เนี่ย เพื่อนตายเราก็ถวายชีวิตให้เขา <laughs> นี่อันนี้เรามีสไนแล้วนะเรายิงแบบจะได้ยิงแบบสบายชิวๆปืนขายปืน ปืนนี้ขายปะ เยอะ <laughs> เยอะเกิน โอ้โห มา อือหือ โอ้โห รีบจ้า <laughs> ยังเอาดีแฟกเลย ฮัลโหล โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้โหเสียง อะไรดีแฟกอะ เอาละเอาละเอาละ <laughs> 4,000
I'm listening.
<laughs> นี่ มีอะไรบ้างวะ โอ้โห ขอไปเอานี่ก่อน
If you got something to say, say it.
เอาผสมพยาบาลมา ยา สำคัญ โอเค เซฟไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปนี่ เอาผักลวงเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ เสี่ยงมากเลย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย ทำไมมัวจังวะ หายลงๆดิ เหลืองอ่อยเลย อันนี้ขึ้นไม่ได้ โอ้ย โอ้โห ทำได้แค่นี้ เกมเหมือนทำได้แค่นี้ โอเค ได้ปะ ดีข้างหน้ามีโจรป่ะ ข้างหน้าไม่มีโจรนะ บุกยิงเลยนะ ดูด้านหลังด้านหลังมีอะไรปะ มีหมาใช่ไหม โอ้โห มีปืนจ้า ปืนหนึ่งกระบอก มีไหม เฮ้ยโจรโจร เจอศพโจร นี่เอาอาหารมาฮะ นี่ไง ไอภาคอะไรนะตอนที่เราเล่นภาค Shadow of Chernobyl ปุ๊บเราจะเข้าแบบจะมีรูข้างใน แต่ที่จริง เหมือนภาค Clear Sky เหมือนจะ ออกไปจุดอื่นอะไรเงี้ย ทิศทางแผนที่แต่ละ <laughs> เหมือนภาคออสภาคไอภาค Shadow of Chernobyl เลย อันนี้บางงานก็ถูกเปลี่ยนแปลงบ้าง ทีเบียดใช่ไหมอันนี้เชอร์โนบิลอยู่นู่นเลย ต้องเดินไปตรงนู่นน่ะเนี่ยจุดหลังใหญ่เลยนะ จุดใจกลางสำหรับเราแบบ อยู่จุดนี้ งั้นก็ผมขอไอ้นี่นะขอปิดคลิปนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนทำคลิปต่อไปก็ งั้นก็ผมไปบ๊ายบายนะบ๊ายบาย